โอ้โหสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผม ดีเจออตทุยสวัสดีครับอยู่กับรายการ King Raymond Gamer พบกับเกม Subway ภาคเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ไม่อยู่กับเดิมฮะ แล้วก็เป้าหมายแล้วคือ อะไรวะ เป้าหมายช่วงแรกนะฮะ ก็วิ่งไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำอ่ะ วิ่งไปโอเคเริ่มไปจะเก็บตังค์ไว้ซื้อของนะฮะ คลิปแรกก็เป็นคลิปพื้นฐานนะฮะโอเคที่ผมปิดเสียงเกมเพราะว่า เสียงเกมมันดังกว่าเสียงผมพูดไง มีคนบอกว่าเสียงเกมมันดัง นะฮะ ผมมันก็เบาไม่ได้มันมีแต่ให้ปิดอะ มันก็เบาได้นี่หว่าตรงคอมอะ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมไปเบา เดี๋ยวให้ตายก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปเบา จะได้ยินเสียงเกมไปด้วยนะคะจะได้มันนะอุ้ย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 พัน โอเค ชุบเราก็กระโดดไป ตังเยอะมากปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้ปุ๊บ จะเล่นให้ได้นานที่สุดนะ ท้าทายเลยนะให้ตังค์ขึ้นได้ที่400ฮะตังค์ให้ตังค์ขึ้นที่400อ่ะ ให้ตังค์ได้400ฮะ ขึ้นเลข400อ่ะ นั่นแหละ เป้าหมายของเรา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่อะเดี๋ยวขอไปเบาเสียงเกมก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกัน เรามาพบกันอีกแล้ว หลังจากไปเบาเสียงเกมมาตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นผู้ชายดูนะฮะ โอเค เฮ้ยมันกระตุกวะ ผู้ชายอาจจะเฟี้ยวกว่าก็ได้นะ ภาพมันโค้งอะทำไมต้องโค้งด้วย เฮ้ยนี่ไงนี่คือไอพ่นนะเราจะขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งขึ้นไปเก็บตังค์ด้านบน เก็บง่ายมากแถมไม่ชนอะไรด้วย อู้รถไฟตกใจนึกว่าไฟมันมา ว้าวเหนียว กระโดดอย่างสูงอะ โอ้ยเอียงเอียง ชู่ลงลง ตอนนี้ในโทรศัพท์มันก็มีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะ Subway เนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว โอ้ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ล่าสุดก็ดูตามสถิติเอา อู้ รถไฟเกียน รถไฟเกียนโอเคผมจะลองซื้อนี้มาเล่นดู เฮ้ยหรือว่ามีอยู่อ่ะ น่าจะมีอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปลองดูกัน มีอยู่แล้วจริงๆด้วยโย่ผมมีอยู่ทั้ง3อันเลย รถไฟแม่งเกลียนอ่ะชนอ่ะ โอ๊ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ขอใช้แบบต่อเนื่องเลยแล้วกันนะ ทุกสเต็ปทุกสเต็ป ไม่ได้ตังค์กันพอดี ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาอัดคลิประหว่างรอ Minecraft ฮะเดี๋ยวตายรอบนี้เดี๋ยวก็ นี่ฮะคูณ2เลยทั้งกระโดดทั้ง ชนไอ้นี่ทั้งกระโดดทั้งบอร์ด โอ้ยยังสูงอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่เราได้กล่องแล้ว อุ้ยไอ้รถไฟเกียน ดูฮะ อู้ได้กี่เอ้ยได้ลำโพงฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะไร้สาระเกิน สวัสดีครับ